สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นักกฎหมายนายไพศาลพืชมงคลโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าสถานการณ์หลังปิดฉากรัฐบาลแพทองธารในเดือนกรกฎาคมจะเกิดอะไรขึ้น บรรดาเรื่องราวรัฐบาลถูกร้องเรียนนั้นขณะนี้ต้องถือว่าเรื่องที่นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ร้องต่อปปช.ให้ตรวจสอบไต่สวนเรื่องการแปรยติงบประมาณหกแปดจะส่งผลสะเทือนมากที่สุดและเป็นเรื่องที่ทำให้รัฐบาลนี้ต้องปิดฉากลงภายในเดือนกรกฎาคมหกแปด โดยคณะรัฐมนตรีจะพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่และรักษาการไม่ได้ ยกเว้นรองนายกอนุทินคนเดียวเพราะไม่ได้เข้าประชุมลงมติด้วย ดังนั้นรองนายกอนุทินเมื่อรักษาการนายกแล้วจึงสามารถนำความขึ้นกราบบังคมทูลโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีรักษาการได้ทั้งคณะ อำนาจรัฐทั้งหมดตกอยู่ในที่พรรคภูมิใจไทยทันทีซึ่งสภาพเช่นนี้พรรคเพื่อไทยคงยอมไม่ได้ดังนั้นจึงฟันธงไม่ได้ว่ารัฐบาลจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีไม่กี่วันข้างหน้าโดยจะมีรองนายกรัฐมนตรีหน้าใหม่อีกคนหนึ่งซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการแปรยติงบประมาณตามที่ถูกร้องเรียน และจะได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีถ้านายกรัฐมนตรีไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ดังนั้นเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้ถอดถอนคณะรัฐมนตรีทั้งหมดออกจากตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็จะเหลือรองนายกรัฐมนตรีสองคนจากพรรคเพื่อไทยหนึ่งคนและรองอนุทินหนึ่งคน แต่เนื่องจากรองนายกจากพรรคเพื่อไทยได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่แทนนายกจึงเป็นผู้มีอำนาจนำความกราบบังคมทูลโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีรักษาการทั้งคณะต่อไปอำนาจรัฐอยู่ในมือพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะเข้ารับตำแหน่ง